สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ทุ่งนาสองตายายอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ภารกิจมื้อนี้มาดูแลหมูแม่พันธุ์แม่ลูกดก มื้อนี้ลูกเพิ่นเพิ่นลูกหลายพี่น้อง ลูกหลายละเหยียบขาลูก อันเพิ่นหลบบ่ทันเพิ่นหลาย นี่เจ็บขาพี่น้องนี่ มื้อนี้เราก็เลยสิมาตามยามาฉีดยาเพิ่น ยาเราใช้ตัวนี้เด้อพี่น้อง ไดโคฟีแนค แก้ปวด แก้เจ็บขา แก้ไข้ลดปวด
เจ็บคอ
เพิ่นเจ็บคอพี่น้องเพิ่นเจ็บคอ แม่เพิ่นทับพี่น้องนี่เราก็เลยสิมาฉีดยาแก้ไข้ลดปวดให้เพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดยาฉีดยาลูกหลายก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หลบหลีกบ่ทันแม่ก็ได้เพิ่นก็เลยเจ็บขา เจ็บขา ก็เลยมาฉีดยาให้เพิ่นเฮาสิฉีดอยู่สามมื้อพี่น้อง มื้อละหนึ่งซีซีสำหรับหมูน้อย สำหรับยาที่เราฉีดก็นี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ไดโคฟีแนคแต่ทางคอกเราใช้ตัวนี้เด้อค่ะ เพิ่นก็สินอนบ่ยังบ่ลุกเลย ลูกหลายเพิ่นเลย อั่น เหยียบขา อั่น เราก็ต้องคอยมาดูแลเพิ่นพี่น้อง ฉีดยาให้ เดี๋ยว ฉีดยาให้เพิ่นก็สิลุกได้ละมั้ง ก็ก็ลุกได้อยู่ ลุกไปกินนมพอได้อยู่แต่ว่าก็บ่ทันหมู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันลูกดกก็ได้ อั่น เราก็ต้องมาคอยดูแลคอยเบิ่ง ถ้าตัวใดเพิ่นเจ็บขาหรือเป็นไข้เราก็ต้องมาฉีดยาเพิ่นพี่น้อง อันนี้เลี้ยงหมูแม่พันธุ์นี่ก็ว่าง่ายก็บ่ง่ายเดะพี่น้อง ก็ยากอยู่ มันได้คอยดูแลฉีดยงฉีดยา สำหรับแม่เพิ่นนี่ ยาหลังคลอดเราก็ตามจนครบแล้ว แต่ว่าแม่นี่นั่นเพิ่นมีลูกตายออกมาจากในท้อง รกก็ออกบ่ค่อยเบิด เราก็ต้องฉีดยาเพิ่นตามคอย คอยฉีดยาเพิ่นแก้อักเสบ แก้ไข้ แก้ปวด ฉีดให้ครบแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็ยังมาดูแลลูกเพิ่นอีก เพราะว่าลูกเพิ่นนี่ เพิ่นโตใหญ่ เข้ากินนมยาก นมสิบห้าเต้า ลูกก็สิบห้าโต สิบสี่สิบห้าโตนี่ก็กินตัวละเต้าพี่น้อง บาดนี้เพิ่นโตใหญ่ก็เข้ายาก ยามลูกยามอันนั้นก็เหยียบขาลูกแหน่ เราก็ต้องมาคอยดูแลฉีดยาให้เพิ่นจ้ะพี่น้อง จ้า อันนี้ อั่น ก็ฝากไว้เด้อจ้ะเด้อ ผู้เลี้ยงแม่พันธุ์สำหรับมือใหม่เนาะ เวลา อั่น หมูคลอดลูก ถ้าเพิ่นเจ็บขา เราก็มีอาการไข้หรือขี้หลงขี้แหลวจั่งซี้ เราก็ต้องมาตามยาเพิ่นจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งหมูเจ็บขา มาฉีดยาให้หมู หมูน้อย แม่เพิ่นทับเพิ่นเจ็บขาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ